เอ เอส เอ็ม อาร์ ตามคอมเมนต์ครับ และนี่ก็คือข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ที่เราจะกินกันวันนี้นะครับ แล้วก็นี่ตำแตงครับ ใต้ผสมอีสาน มารวมกัน สวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อนนอนนอน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องหนึ่งจิรพัฒน์ วันนี้ครับเราจะมาทำคลิป ASMR ตามคอมเมนต์ครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า พี่ครับช่วยกินไก่ทอดหาดใหญ่ให้ทีครับ จัดไปครับน้องวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิป ASMR ตามคอมเมนต์นั่นก็คือ กินไก่ทอดหาดใหญ่ครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มากินแค่ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ตำแตงรสจัดใส่ปลาร้า หิวละแฟบปากเหลือเกิน น้ำลายไหล เราไปกินกันเลยครับผม ครับและนี่ก็คือข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ที่เราจะกินกันวันนี้นะครับ แล้วก็นี่ตำแตงครับ ใต้ผสมอีสาน มารวมกัน เราไปกินกันเลยครับ วันนี้ขอเป็น ชะเอ โอ้ยดูดเข้าไป เข้าไปนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละจมจมจ้ะ อิ่มมากครับ สำหรับคลิป ASMR วันนี้ตามคำเรียกร้องของคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาในช่องคลิป YouTube ของผมนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อี พี หน้าอยากให้ผมทำคลิป ASMR อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆและน้องๆไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับผม